โจเซฟ สตาลิน เป็นผู้นำที่ขึ้นชื่อเรื่องความโหดเหี้ยมมากที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ เรื่องราวของผู้นำสุดโหดแห่งสหภาพโซเวียตนี้จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ หนึ่ง วัยเด็กที่มืดมน โจเซฟ สตาลิน เกิดในเดือนธันวาคม ปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด ในเมืองโกรี ขณะนั้นเมืองนี้เป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิรัสเซีย ปัจจุบันเมืองดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของประเทศจอร์เจีย พ่อของสตาลินนั้นติดสุราและชอบทำร้ายร่างกายเขาและแม่เป็นประจำ เมื่อสตาลินอายุได้เจ็ดขวบ เขาจับไข้ทรพิษ ทำให้มีรอยแผลเป็นทั่วใบหน้า และก็มักจะถูกเด็กคนอื่นรังแกอยู่บ่อยครั้ง สตาลินมีวัยเด็กที่ค่อนข้างลำบาก ตอนอายุได้สิบสองปี เขาก็ประสบอุบัติเหตุร้ายแรง เพราะถูกรถม้าวิ่งทับ อุบัติเหตุครั้งนี้ทำให้แขนซ้ายของสตาลินเสียรูป และสั้นกว่าแขนขวาของเขาอย่างเห็นได้ชัด และนี่เป็นสาเหตุที่ทำให้ช่วงที่สตาลินรับใช้ชาติ เขาไม่เคยถูกส่งไปแนวหน้าในสงครามเลย สอง แม่ของสตาลินต้องการให้เขาเป็นบาทหลวง ในตอนที่สตาลินอายุได้สิบเจ็ดปี แม่ของสตาลินก็ส่งเขาไปเรียนที่วิทยาลัยทบิลิซี ซึ่งเป็นโรงเรียนสอนศาสนา ตั้งอยู่ในเมืองหลวงของจอร์เจีย เพื่อให้สตาลินบวชเป็นบาทหลวงในนิกายออร์โธดอกซ์ แต่ตัวของสตาลินนั้นกลับสนใจและหลงใหลในการศึกษาตำราและคำสอนของคาร์ล มาร์กซ์ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นให้สตาลินหลงใหลในการปกครองแบบคอมมิวนิสต์ไปด้วย และไม่นานสตาลินก็เข้าร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์ในท้องถิ่น และในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า เขาถูกไล่ออกจากโรงเรียนสอนศาสนา เมื่อมีคนรู้ว่าตอนนี้สตาลินได้ละทิ้งซึ่งคำสอนของพระเจ้าแล้ว สาม ชายผู้มีหลากหลายชื่อ ชื่อของสตาลินนั้นมีความหมายว่า Man of Steel หรือบุรุษเหล็ก และมีชื่อเล่นว่าโคบา แต่สตาลินก็มีชื่อที่แปลกที่สุด โดยถูกเรียกว่า Comrade Index Card ชื่อนี้สตาลินถูกเรียกโดย ลีออน ทรอสกี้ ซึ่งเป็นคู่แข่งทางการเมืองของสตาลินในพรรคคอมมิวนิสต์ ที่มาของชื่อ Comrade Index Card คือตอนที่สตาลินเป็นเลขาธิการพรรค เขาถูกล้อเลียนว่าไม่ได้ทำอะไรมาก ไปกว่าการจัดเรียงข้อมูลและจัดระเบียบรายชื่อ ลีออน ทรอสกี้ จึงเยาะเย้ยเขาและตั้งชื่อให้ว่า Comrade Index Card หรือที่แปลเป็นไทยว่า เจ้าเพื่อนซี้บัตรรายชื่อ สี่ การกำจัดเสี้ยนหนามที่สำคัญของสตาลิน หลังการเสียชีวิตของเลนิน เกิดการต่อสู้แย่งชิงอำนาจอันขมขื่นระหว่างสตาลินและทรอตสกี้ ในส่วนของเลนินนั้นกล่าวก่อนเสียชีวิตว่าทรอตสกี้ควรดำรงตำแหน่งเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์แทนสตาลิน แต่ในท้ายที่สุดนั้นสตาลินก็ชนะ โดยสตาลินได้สั่งเนรเทศทรอตสกี้ไปยังคาซัคสถานในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ก่อนเนรเทศเขาออกจากสหภาพโซเวียตในปีถัดมา ทรอตสกี้ก็ลี้ภัยไปกบดานที่เม็กซิโก สิบเอ็ด ปีต่อมา สตาลินจัดการกับทรอตสกี้อย่างสุดความสามารถ และลอบสังหารเขาได้สำเร็จ ในกรุงเม็กซิโกซิตี้ เมืองหลวงของเม็กซิโก ห้า การชำระล้างครั้งยิ่งใหญ่ ทีนี้เรามาพูดถึงความโหดร้ายของสตาลินกันบ้าง ตลอดช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ สตาลินดำรงตำแหน่งเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ โดยเขาได้ทำการกวาดล้างครั้งใหญ่ทั่วประเทศ มีคำสั่งให้มีการควบคุมตัว ไล่ล่า หรือประหารชีวิตคู่แข่งทางการเมือง และชนกลุ่มน้อยหลายพันคนที่ต่อต้าน ซึ่งช่วงเวลาระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด ถูกเรียกว่า The Great Purge ตลอด สอง ปีเต็ม มีผู้ถูกประหารชีวิตไปกว่า เจ็ดแสนห้าหมื่น คน และสตาลินได้ส่งคนหลายล้านคนไปยังค่ายกักกันแรงงาน ที่ว่ากันว่ามีการใช้แรงงานอย่างโหดร้ายทารุณเป็นอย่างมาก ภายหลังได้มีการค้นพบหลุมฝังร่างของผู้โชคร้ายมากกว่า สามหมื่น ราย เมื่อปี สองพันสอง ในป่าใกล้ๆกับเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก หก การพัฒนาอุตสาหกรรมแบบสุดโต่ง ด้วยความที่สตาลินกลัวว่าลัทธิคอมมิวนิสต์จะล่มสลายหากสหภาพโซเวียตไม่ปรับปรุงแก้ไขประเทศให้ทันสมัย นั่นทำให้นับตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ สตาลินก็ได้เริ่มแผนการ ห้า ปี โดยเป็นแผนที่จะพลิกเศรษฐกิจให้กลายเป็นอุตสาหกรรมแบบเต็มรูปแบบ เพื่อสร้างรากฐานที่เข้มแข็งให้กับประเทศ ภายใต้การนำของสตาลิน การผลิตถ่านหิน น้ำมัน และเหล็กกล้าเติบโตขึ้นอย่างมากในสหภาพโซเวียต และประเทศก็มีการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างมาก แต่กำไรเหล่านี้ก็ต้องแลกมาด้วยต้นทุนมหาศาล นั่นก็คือการใช้แรงงานของมนุษย์ ชนิดที่เรียกได้ว่าขูดเลือดขูดเนื้อกันเลยทีเดียว เจ็ด การสังหารหมู่คาทิน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ สตาลินเป็นผู้นำทางการเมืองที่โหดเหี้ยมที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ ระหว่างเดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ สตาลินสั่งประหารนักโทษชาวโปแลนด์เกือบ สองหมื่นสองพัน คน ที่เรียกว่าการสังหารหมู่คาทิน โดยกว่าครึ่งนั้นเป็นพลเรือนบริสุทธิ์ นับเป็นการกระทำสังหารหมู่ที่ร้ายแรงที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ ในตอนแรกโซเวียตโบยความผิดให้พวกนาซี แต่อย่างไรก็ตามในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ พวกเขาก็ต้องออกมายอมรับว่าเป็นผู้กระทำการสังหารหมู่เอง แปด ความพยายามสร้างนักรบครึ่งมนุษย์ของสตาลิน สตาลินมีความเชื่ออย่างแรงกล้าว่า มนุษย์นั้นไม่แข็งแรง อ่อนแอ ทหารที่เป็นมนุษย์รู้สึกเจ็บปวด และต้องการอาหารที่คุณภาพดีจนเกินไป สตาลินต้องการมีทหารที่แข็งแกร่งและดุร้าย เขาไม่ต้องการให้ทหารของเขามีความรู้สึกผิดชอบชั่วดี ดังนั้นช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ สตาลินได้ออกคำสั่งให้มีการสร้างทหารกลายพันธุ์ขึ้นมา โดยมอบหมายให้นักวิทยาศาสตร์ที่เป็นหัวกะทิด้านสัตววิทยาอย่างอิลยา อิวานโนวิช อิวานอฟ โดยอิวานอฟเลือกผสมข้ามสายพันธุ์ระหว่างมนุษย์และลิง โครงการนี้ได้รับการจัดทำเอกสารเป็นอย่างดี อิวานอฟได้รับทุนวิจัยกว่า สองล้านห้าแสนเหรียญ แต่โครงการดังกล่าวก็ล้มเหลวอย่างไม่เป็นท่า เมื่อการวิจัยสุดพิสดารนี้หลุดรอดให้ชาวโลกได้รับรู้ สุดท้ายโครงการนี้ก็ต้องสิ้นสุดลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง อันดับที่ เก้า ความตายของลูกชายคนโต เนื่องจากชื่อของลูกชายคนโตของสตาลินนั้นอ่านได้ยากมาก ดังนั้นผมจะเรียกแค่ชื่อต้นของเขานะครับ นั่นก็คือยาคอฟ ยาคอฟเป็นลูกชายคนโตของสตาลิน ซึ่งเกิดจากการแต่งงานครั้งแรกของสตาลิน ยาคอฟเข้าร่วมกับกองทัพแดงในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง โชคร้ายที่เขาถูกจับกุมเป็นเชลยศึกในช่วงต้นของการรุกรานสหภาพโซเวียตของเยอรมัน พวกนาซีเสนอการปล่อยตัวของเขาเพื่อแลกกับนักโทษอีกคน แต่น่าประหลาดใจที่สตาลินกลับปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าว ไม่มีใครรู้ว่าทำไมเขาจึงทิ้งลูกชายแท้ๆของเขาได้ ยาคอฟเสียชีวิตในค่ายกักกันนาซีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม อันดับที่ สิบ การเสนอรายชื่อรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ ใช่ครับ พวกคุณฟังไม่ผิด ชายผู้สังหารผู้คนนับล้านได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ ไม่ใช่แค่ครั้งเดียว แต่มากถึงสองครั้ง คือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า และปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด อย่างไรก็ตาม การเสนอชื่อเกิดขึ้นในช่วงที่ภาพลักษณ์ของสตาลินในขณะนั้น ถูกมองเป็นบุคคลที่ช่วยยุติสงครามโลกครั้งที่สอง ไม่ใช่ในนามของบุคคลที่สังหารผู้คนนับล้าน ดังที่เราทราบในปัจจุบันแต่อย่างใด และท้ายที่สุดนั้น ผู้ที่ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า คือคอร์เดลเฮา ซึ่งดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐ ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ จากการที่เขามีส่วนร่วมในการจัดระเบียบองค์การสหประชาชาติ และรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด นั้น ตอนแรกมีการคัดเลือกมหาตมะคานธีเป็นผู้รับรางวัล แต่คานธีนั้นเสียชีวิตจากการลอบสังหารเสียก่อน ทำให้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ไม่มีผู้ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพนี้แต่อย่างใด ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับเรื่องราวที่น่าสนใจของโจเซฟ สตาลิน หากมีข้อมูลใดที่ผิดพลาด ผมก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ